Gak work bro, but uh, yes that the enemy have uh, have a more armor, penetrate uh, Shut his head. Aye. Aye. Go go away, go away, go away. Why, one here? or something scar L maybe. I need kita <laughs> <laughs>

no fuck you not dead she I mean she she not dead no banana ถอยถอยถอยคุณถอยไกลเลยคุณถอยไกลเลยเออ tower p o w e r tower p o w e r tower เฮ้ยมิน tower eh Kita indah, eh, indah. Oke, oke, oke. Fucking, aku man. Okay. Oh oh, oh oh, mau mau Si kau si, si kau her friend, bro. Eh, yeah. here, here, here Pan, the stone, Okay, okay, okay I, I, hear now, I hear now No, no, it's a bad pet. they're fighting, they're fighting <laughs> Oh my god, my, uh, my ear, my ear They're grenading, they're grenading Mk, mk See you in At, at rock, this location. bom bốc lát, not dead, one, not dead. mình, mình, let's go. I mean, let's, we we, not, we uh, Around near high. Around, around near high. but inside the red door bro. Ah, oh, no. no way. Ah. Uy, uy. ไะไเปิดอะไรเปิดเอ่อเอ่อต uh, okay. okay. ุ้ยย่าตุตยไอ้ชแมื่อไงนัดหน้าผมนัดเดียวผมหลับเลยคุณโดนสไงหรอไม่ได้โดนมีเคหรอไม่ไม่แน่ใจหรอมันนัดเดียวก็หลับเลยอะเยอะไหมอ๋อีปต่ออินร็อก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 โอเคโอเค

what and I forgetting where my fast where well, I forget where my fast no oh different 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 inside inside he's inside oh oh yes human prepare your necrosis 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 why i die

ไหนท์ไนท์นชัวไหนชัวเล่นตึกดิ่มพอแล้วกันนะบอดไม่มี็นไรกดเสียงดีใช่ไหมไม่ได้กดบอดกดออซ่าดีดีว๊าอุ้ยเขียวคนมาด้านไหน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 มุมนี้เลยเล่นเสียงเมื่อกี้เอาบอดอ่ะเฮ้ยปักประตูหลังโผลคนดักเออมอนี่ดักนะทางนั้นแหละเดี๋ยวผมดักทางนี้ให้เออคุณดักทางนั้นแหละดักทางนี Keep an eye in that direction. Prepare to engage. ตัวอะไรนะเจ็บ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 คนใช่ไหมกางเลยนี่ว่าจะเหมือนอดีไอ้เพี้ยไม่ตายไม่กระสุนระเบิดมาให้ระเบิดดีกว่าเลยับตรงเด็กูไม่ตายคัณเอ็มสิบสี่ใครมาคนั้นเอ็มสิบสี่ใครมาที่นู่นนี่นี่ของคุณหรือเปล่า ผมทิ้งผมทิ้งไม่ตายโคตรกากเลยปืนไม่ถือแล้ววันหลังนั่นนาเสียงเสียงเสียงนั่นแหละยัดที่่งไหนวะโอนอะไรยิงคืนนะมาได้แล้วนะตู้แดงตู้แดงตู้แดงโอ้ตายหมดแม็กเลยตัวเดียวได้หมดแม็กเลยผมยัดไปหงายอ่ะขอห้าคุณนัทเอาไงดีผมอาจจะใช่คุณนัทคุณไอตัวที่มันยิงของคุณเก็บได้ยังไอ้คอสซา ฮ่าคนละตัวคุณเกอร์จิบหายละอันนี้อบีเยเอออันนี้มีเท่ละนี่น่าจะเนี่ยด้านหลังนี่เลยอ่ะเกือบีเก๊แล้วนะบ้านนี้เน ah uh> ี่ยเลยหรือเปล่าจะเข้าไปชิดกับผมไหมล่ะเข้าไป หลังนี้ก็สามารถทะลุได้นะคุณเกอแต่คนนั้นบ้านบ้านจะตกแตกทุกบ้านเลยเปิดได้คนนั้นเข้าให้นำก่อนฮะมึงอยู่นี่ใช่ไหมมึงอยู่ได้ไม่ใช่ไหมแล้วไม่อยู่ไหนล่ะนั่นแหละนั่นแหละคำตามต่วมาคือมันอยู่ไหนเนะ ปืนนียดีไหมอ่ะมันมันเอาไว้ยิงไล่มากกว่ายิงไปแต่เนียปืนดแล้วมันเสียงมากเสียงมากเสียงมาไอ้บอดแม่ยทำเสียดวังไเสียงเส็เดียนี่ยนี่พอพอออันไหนเหรอนกดังแกอดังแกอดังแม่กอดังแกอดังแมกอดัง่าลมีละ อ๋อเน่นี่เนเนนี่นี่เนี่ยน่าเีเนี่ยกน่ยนเ่ยเี่ยเเนี่่นี่ ได้ก่อนเช็คเช็คต้องตะมุกตะมุกตะมุกก่อนไหมไม่มีแตัวเองโซ่าหรอน่าจะตัว่าไหมอ่ะแต่มันเล่นปอนะขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อยนะปอในมือไม่มีอะไรเลยบนหัวฮะเดี๋ยวคนละตัวคุณเก้ดเลมึกไป้เขาถามแต่มึงมาจากไหนไปอยู่กับงปลอไปอยู่กับงปลอมาจากไหน พร้อมยัง okay. ันะผมพร้อกลับแล้วี่ไอ้กซ่าก็เจกครูเราเองนะมันจะมาตอนไหนยังไม่รู้เลยเออกอซ่าผมกลัวกอซ่าอยู่ป้อพเดินัดกับดดสายตกแต่ต้งนานบางทีไม่เงี้ยบเว้ยก็เดินไปทับลุกตรงนี้เราผมเราตกไปอีหนึ่งใช่ไหมเราตกไปคนคนหนึ่งแล้วก็มองมันตายไม่คอกติ้งะัรไย่งนี้ฟอกต้เราได้ปังตพอจะพอตัอฝั่งนี้ฝั่งโมนี่พอซึ่งวิ่งมา เอแล้วมันมีของเต็มไหมอ่ะของเกือบเต็มของเต็มเปล่าเลยไหมค่อนข้างค่อนข้างโล่งเลยแหละตรงส่วนเอ้ยลูกกล่องเหลืองอยู่ไหนไอ้กล่องเหลืองที่คุณบอกอ๋ออยู่นี่เหรอตาเนะ่ยตาเปิดตาด้วยเช็คถ้าได้โดนอ่ะถ้าได้โดนนะเออตอนนั้นผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองแบตเหลือสิบเบอร์โฟกัสถ่ายมันน่ะนั่งเงา ผมกลัวเนี่ยตอนเวลาชาร์จแบตไม่มีหรอจอมันจะเลื่อนไม่ไปเว้ยตอนเวลาชาร์จแบตมันจะจอนจะเลื่อนไม่ไปผมกลัวอย่างเงี้ยเวลาชาร์จกินละกินละเอาเลยอย่ามีส้มอย่ามีส้มอย่ามีส้มส้มมีส้มมีส้มตรงไหนตรงนั้นโอ้โหแก๊โค้ดไอ้เหี้ยม้าวเนี่ยเราจะพกคนจปล่อยเร็ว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  เร็วเร็วแล้วไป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 เพราะมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้มันแจ้งเตือนแล้วกูนกั่นเออมันอยู่ตรงนั้นเลยสกแกนมันแจ้งเตือนตึงๆส้มๆไอ้กูนั่นยังไงนั่งเดินดีมีคนเปิดทางออกแล้วอย่านะเอ้ยไกลกูเลยอยู่อ่ะเออตอนแรกผมสแกนอีกทีนึงเออสกแกนอีกทีนึงแล้วกันมันไม่เสียหายหรอกถ้าผ่าก็ได้ก็เจอก็ได้แต่ไม่รู้เอาออกอยังบอดกีฬาสี เอ้ามันโดนระเบิดตายเอ้าเฮ้ยระเบิดไหนเอ้าระเบิดไอ้ระเบิดแรงดันจอกนเออเอ้าเอ้าเฮ้ยจอนวิวเฉยคุณนัทอ้าแต่ตามเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ตามเมื่อกี้มันยิงคุณผมยิงสวนมันผมคิดว่ามันยังไม่ตายปรากฏไม่หงายไปแล้วหงายท้องไปเล้วว่าแต่ปลาว่าใครสุดเจ้าบุฟฟาบาร์เฮ้ยเดี๋ยวนี้

อุ้ยอันนี้อันนี้ปามัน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 อ้ปามันอยูเดโนแมเอตเลียเขาโนห่อยเบงานหนไม่ให้กินขนมนี้ตกไปปะนี่เมาแลสอตัวรอไว้รอไว้มาแน่สองไอ้นมีอินวนมีมาแล้วมาแล้วเอามันมาเดี๋ยวกูยิงให้ไฟแตกดีอ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีไอาหมดีไปตีไปโอเคโอเคนัดเขาน็อนัดหมดกนัดหมดน้องเอ๊ะเฮ้ยเละแล้วมันเฮลทซิม่วมันเฮลท์ซิมคมมันคาวมันก้าวเกินอะครับคิม and h o is this ไอตัวน้อง Hello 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 guy Hello guy คิมมันเข้าไม่ไม่ไม่้ย่คุณเป็นอะไร ผมเป็นล็อกได้ไหมล็อกอยู่ล็อกอยู่เดี๋ยวคนนที่สองครับคนที่สองครับให้เก็บแดดให้เก็บที่มาแรงดันมาผมผมล็อกไม่ได้นะเออทำอะไรกันมานิ่งๆเลยตัวนิ่งๆเลยโอเคกระโดกยากระโดกยาสองมุมอยู่ได้ไม่นานยู่สุดเลยแถวหน้าแถวหน้าตรงมาร์กแดงมาร์กแดงผมอะก็าอนี่ไปเลยต้นโคมไม้ผมดีคนละแบบดีคนละแบบแต่ดีสุดๆ เฮ้ยไม่ต้องว่ะคุณเกอร์ผมก็เลยบอกเลยแต่ผมตายว่ะผมมีสโคปเฮ้ยจะไปบอดอันนี้ตายวะบอดไหนบอดตรงฝันตายบัวบักลาดแปลกอีดไม่เด็กเอ่อเออเออเฮ้ยเสียงไปเอ๋อผมเองผมเองผมตัวใหญ่สงดดูเสียงว่าหลังรีบโดดลงมาเลยเฮ้ยกดเกอร์ฮะวะ คุณนัทเจ็บได้เหรอเก็บได้รอหมุนนู่นมาคุณนัทรอหมุนสนจีนแบบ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 นั้นมาแม่นมากันเต็มเลยมเอ็กก็บอกแรกผมเย่การรับจ้างถูกกับจัดหนึ่งเดี๋ยวไอตัวนั้นไงใช่ใช่อย่างที่ผมคิดไหมนะใช่ไหมไอตัวนั้นใช่ไหมที่ยิงผมดาวอะ ใช่หรือเปล่านะอะไรพวกคุณตายกันเหรอใช่หรือเปล่านะใช่ไหมนะล่ะแค่สงสัยแค่สงสัยว่าใช่เปล่าตัวเดียวกันที่เขายิงไปฮึสเซฟเลยสี่สิบเจ็ดนาทีจริงจังอย่างนี้ใช่ไหมอที่มันบอกทุกคอมมันจะบอกว่าของแดงมีอะไรบ้างเอ่ยไม่ฉันมองเออลืมมองเดี๋ยวไปลุ้นกันเออแบบซีดีซีดีเนี่ยเฮ้ยแต่ทาเลียนนี่มันเป็นทาเลียนของทีวีนะเว้ยตัวเนี้ย เฮ้ยทาเลียโดนทาลีบีบคอมันมันคงไม่เกิดขึ้นหรอกใช่ไหมนะทาเลียโดนทาเลียบีบคอมาเดี๋ยวผมยิงบอร์ดให้หน่อยตามผมยิงบอรดรวมมั้งน่าจะรวมน่าจะรวมเอ้ยมีคนมีคนอยู่ห้องมองไปอีกตะลั่น้องซีดตะลั่นไม่ใช่นั่นบนไหอวะไอ้ห้องในห้องห้องพอห้องพอเออไม่ใช่ห้องห้องฮะแสนซงทำไมได้แค่แปดแปดห้าวะที่นี่ที่แคบคนนั้นเจาะแดงไม่จำเป็นฮะ อะไรวะวอเออคนไม่คิดหรอกว่าเอาวอ้น,นี่อันนี้น่าจะเป็นบอดมันคิดว่าเองเป็นบอดคุณเจอ,อาจจะคิดว่าเองเป็นบอดก็ได้ไอ้เกี้เนี่ยแต่เห้ยว่าปืนมันนี่มันยิงคนกันเองมันยิงทางคนที่จะเข้าประตูไปหาบออออปปปะมันนไไไก่ห ตายตายตายด้านในตายด้านในตายมันยิงกันเองมันยิงกันเองมาตีกันตายแล้วเราต้องเปมือี่สามเราไม่ต้องมีมันกอซ่าเปล่าวะมันมีมันมีกล้องวงจรปิดนะเว้ยระวังด้วยสองตัวสองตัวสองตัวฝั่งไหนฝั่งคุณอะใช่ใช่ใช่ด้านในด้านในเลยอีเคสันผมพร้อมรู้ตีแล้วยังจำได้ใช่ไหมที่พวกเราเล่นที่ผมเล่นอีเคสันและคุณเล่นเซล่าเอ็มเอ็ซีเอ็มซีเอ็กซ์ใช่ไหมนะไม่เก็บผ้าตัว ตีใหญ่ด้วยนะหลังนี้หลังนี้หลังนี้เกาะขี้ไปหบออยนะรูดไอ้เหี้ยรูดดีเร็วลุดรูดรูดรูดไอ้เหี้ยแม่ถึงว่าคุณนั่นแม่เงียบไอ้เหี้ยถึงว่าคุณนั้นเออไอ้เหี้ยรูดเมื่อกี้ผมกเลยจะไปด้านตะตุตะตูดด้านหน้าเราใช่ไหมใช่ใช่ใช่ผมบอกปั๊บหลังจากนั้นผมเงียบไปเลยอันนั้นผมหลุดนะ อ้าวแล้วเมื่อกี้ศัตรูวิ่งผ่านนะมันไม่เห็นคุณมันผมแยอยิงใส่มันแต่มันไม่เห็นคุณมันเห็นมันไม่มันรู้แต่มันตายไหมมันตายไหมมันตายไหมไม่ตายวิ่งผ่านไปเลยแพ่งเร็วเกินคุณอดแล้วคุณนาะเมื่อกี้มันวิ่งมาผมเมื่อกี้ผมได้ไล้วโอ้โหเกมอย่างกากระอุยมันดักมันดักสองตัวสองตัว s sbd อยู่ด้านในกับชุดไพมันตอนนี้มันดักประตูตัวนี้มันอยู่ใกล้ประตูนะตัวชุดไพเอ่อชุดชุดไวเปอร์ชุดไวเปอร์อยู่ด้านหน้ามันย่องมาด้านหน้ารอรอยิงรอยิงมันจะเปิดประตู มันจะเปิดประตูมีมีคนดักดักเขาเตอร์ไหมไม่ไม่มีมันมันอยู่หน้าประตูะตัวหนึง่งกับอยู่ใกล้ๆก้ประตูฝั่งห้องผอ,อตัวหนึง่ง<อ>มันเปิดปิดประตูมันเปิดปิดประตูเล่นอ้อมเลยอ้อมเลยย่องไปเลยย่องดีๆเปิดประตูปัปป๊บคุณคุณเช็คมุมด้านหน้าเลนหน้าประตูอะก็คือก็คืออยู่หลังประตูของคุณเกอร์ฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวาตอนนี้มันอยู่ตรงกลางระหว่างห้องที่ทางต่อต่อตรงกลางที่ คุณวีจะเข้าไปส่วนคุณเตอร์มันอยู่มุมนั่นแหละมุมตรงกลางเลยเป๊ะๆเลยมุมระหว่างสองคนน่ะคือมันทายแน่ๆอ่ะถ้าเกิดอ้อมคนนึงอ่ะส่วนอีกตัวนึงก็จักห้องผมอ่เป็น SBD เจตัวเองเจตัวเองลกล้องมันยิงทิ้งไม่ได้คนนักล้องมันมันมองผมแต่มันทําอะไรไม่ได้กล้องมันทำลายไม่ได้มี90นะวะเจนหายไมแล้ว ขอตำแหน่เะใช่ที่เดิมขอตนนที่เดิมมันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิมอันนี้มองกล้องผมอยู่สองตัวเลยไม่ไอ้คุณเกอร์เราหยุดก่อนหยุดก่อนมันกินยาแค่ปวดอ้าโดนตัวเองพูดเออเลยไม่ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันไอ้นั้นอยู่มันเปิดประตูรอดักคุณเกอร์รอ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  วิ่งถ้าคุณวีถ้าคุณวีอ้อมมันป่าเป็นบงวางด้วยว้าวว้าวว้าวป่าไกลเลยเฮ้ยทำไมมันดูแบบฮาจังวะโดนโดนโดนเต็ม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 มันถอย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 หลบมาห้องพอออมันหลบอยู่หลังโซฟาหัวห้าสี่โอยเคฮะสวทสวทเปิดประตูแทนเออสวทสวดหรือสวท s ดีตอนนี้มันอยู่ห้องบอแล้วมันมันหลบมาข้างหลังมันหลบมาข้างหลังไกลเลยเป็นปืนเอห้าเจ็ดเออา้าเจ็ดกับ SVD ใช่ตัวไอเบอร์เอห้าเจ็ดหมวกสี่ไม่ใส่หน้ากากวนอีกตัวหนึ่งล็อกทางเล็อกล็อกทังไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเต้าโอ้โ่ไอ้เหียมันยิงมันยิงผ่านช่องทะลุเล็กๆคนนัทมันยิงผ่านโรก่อนผมบอกให้รอก่อนผมจะไปเอาปืนเว้ยผมจะไปเอาปืนไม่ยิงผ่านทะลุช่องเฉย ตอนนี้มีอี2ตัว2ตัวเหมือนเดิม2ตัว2ตัวอยู่ตรงประตูห้องผอ1ตัวแล้วก็ตรงเก้าอี้มันวิ่งมันจะออกมาไม่ไม่เออมันวิ่งไปดักที่ประตูมันวิ่งไปดักเห็นเหมือนกันวิ่งออกไปแล้วมันแล้วมันออกไปแล้วมันไม่กูแล้วราะว่ากูได้จับตายหมดหมดหมด2ตัวเก็บหมดเลยเหรอ2ตัวเก็บหมดเลยหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยบินตัว้ยแต่แรกก็จบแล้วแหละ ไอ้เมื่อกี้จังหวะมันวิ่งออกไงอ๋อเรียบร้อยตายไอ้เหี้ยเกลียดมากเลยเกลียดมากเลยเนี่ยกล้องโกงล้องต่อไหนวะจริงแล้วมันเห็นทั่วห้องเลยไงมึงมันตั้งกล้องก็ฉลาดเห็นทั่วห้องเลยขอบคุณนะจ๊ะเข้าอกผมเต็มเต็มเลยงงเลยอ่ะผมงงเลยเว้ยมันยิงใครอ่ะ หลุดอีกแล้วมึงไอ้เงียบไอ้ท้า w ทุหลุดแบบคุณนัณ้นเน็ตคุณแย่ขนาดเลยมันไม่ใช่นเน็ตเหมือนน่าจะเป็นไอไอโอเอสไอมันมันมันเป็นระบบปฏิบัติการมันมันเออเปล่าวะราชาหลุด <laughs> อีกแล้วอะไรของมึงพะเนียเนี <laughs> ่ยหลุดเรื่อยๆเลยเนี่ย เฉยผมว่าผมต้องรีบออกว่ะดูทรงแล้วไม่น่าจะอยู่ได้นานว่ะแต่ชีวิตเออเป็นก้อนเนื้อเออเป็นก้อนเนื้อเงินน่ะเป็นก้อนเงินดีๆให้คนอื่นมาเดี๋ยวผมก็เก็บของนิดนึงเออไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โว อะไรวะหลุดซ้ำหลุดซ้อนหลุดโอ้ยเขา้าเ okay, ข้าไหน,ไ,หนไม่เข้าไหนไหมยิงเขาะมันได้อยู่ผมใช้ A80 นะมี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 มในบ้านน่ะ<ม>ลงเป้าลึกลงไปแล้วโดนเซนห้าตาย ตายตายตายไม่ท <AUDIBLE S 1> ันเล่นผมบอกผมลืมบอกโทษทีมันตายเลยผมเก็บหมดออกออกออกเก็บออกฟังไหนดีเดีถ้าจะเถ้ากองหนึ่งนาทีไหมเก็บโบราณนาทีแล้วถ้าจะทิ้งอ่ะให้เหลือแค่ปืนกับเกาะไอ้เอหรือเข้าไปออกด้านในไหวไหมไอคุณเพนด็อกแท็กเอาด็อกแท็กไปผมมีแล้วไอ้ันหนึ่งริงๆอยากกดประตุ้นกด หลบดีๆเด้อมาแล้วมาแล้วเอ็มีเด็กมีเอ็กมีเด็มีมีคนมีคนอยู่ข้างๆคุณข้างหน้าไหนวะนี่เหรอใกล้ๆคุณเลยใกล้ๆคุณเลยด้านหลังคุณกับด้านหน้าคุณ ระวังด้วยนะผมยนเงียบก่อนนัดมันเช็คผมผมตายสิแค่นี้ก็เหงารอนั่นเลยอิ้มันไี้เ่าแบบนีว่าอะไรทำไมอะคุณ Meet up and extract นัดนาเนาว ไปเจอเนี่ยที่ร้าไม่เข้าเลขหกหมวกหกที่หน่วยสมอที่เล่นน่ะสมอชอบเล่นหมดเนี่ยโอ้โหแล้วใครจะยิงมันเข้าวะไปรู้ตัวอะไรไปฆ่าไหมโอ้ไปเดี๋ยวมันข้ออะไรอ่ะมันข้ออะไรอ่ะนายโปง่ะเหมือนโป้อะรีบไปฮะผมข้ออะไรอ่ะ